ทัศนะสู่ธรรม เรื่อง ความคิด จิตก่อนคิด โดยอาจารย์โกวิท เอนกชัย เขมานันทะ วันที่ 22 มิถุนายน 2540
พระพุทธเจ้าหรือบัณฑิตผู้รู้สอนว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นควรจะละ แต่ฉันจะละต่อเมื่อฉันพอใจแล้วเท่านั้น ดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นความดื้อรั้นที่สุดในตัวมนุษย์เรานะ ฉันจะเลิกฉันยินดีจะเลิกแต่ว่าต้องสะใจก่อน ต้องไปถึงที่สุดมันก่อนจึงจะเลิก อยู่ดีๆจะมาเลิกดูจะไม่อยู่ใน สำนึกของคนทั่วไปเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเราไม่ได้กลัวตายนะครับแต่เรากลัวจะพลัดพรากจากชีวิต ซึ่งเราชิมแล้ว ส่วนความตายเรายังไม่รู้ครับผมไม่รู้เลยครับยังไม่เคยตายเลยตอบไม่ได้ แต่ชีวิตซึ่งชิมเข้าแล้วแล้วยังไม่อิ่ม ดังนั้นความกลัวตายโดยนัยยะทางจิตวิทยาคือ กลัวจะพลาดจากชีวิตซึ่งเป็นฐานสำหรับชิมสิ่งหนึ่งครับ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ ฝักใฝ่ในเรื่องของหมกมุ่นในเรื่องของกามคุณ คำว่ากามคุณนั้นต้องอธิบายขยายความนะครับไม่ใช่เรื่องเพศอย่างเดียวนะ เรื่องการเสพรสทางวัตถุ คนหมกมุ่นฝักใฝ่ในเรื่องนี้ ก็จะเป็นคนที่กลัวตายมากๆเพราะโดยการคิดอนุมานว่าเมื่อความตายมาถึง อวัยวะที่รับรู้รสชาติของโลกต่างๆจะแหลกป่นลง ดังนั้นจึงกลัว กลัวจะสูญเสีย พลังในการย่อยในการแยกแยะในการสัมผัสในการดมในการลิ้ม และในการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เราไม่กล้าที่คิดว่าร่างกายไม่ใช่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง เรียกว่าปากประตูใหญ่เลยครับ แต่ถ้าเราพิจารณาด้วยสติปัญญานะครับ ทั้งใช้ความคิด และทั้งระดมความรู้สึกสัมผัส นั่นแสดงผมไม่ได้ปฏิเสธการใช้ความคิดเลยนะครับ ความคิดอาจจะนำทางเรามาท่อนหนึ่งแต่ตัวความคิดมันมีปัญหาในตัวมันเอง ยุทธศาสตร์ของการภาวนานั้นเป็นยุทธศาสตร์ของการ ปรับแปลงและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาครับ ผมมักได้ยินบ่อยนะครับที่คนพูดว่า คำสอนสำนักนั้นดีมาก คือระบบอานาปานสติ สำนักนี้สอนดีมากใช้วิธียกมืออย่างของหลวงพ่อเทียนหรือของสวนโมกหรือพุทโธหรือสัมมาอรหัง ตามความเข้าใจของผมนั้นยุทธศาสตร์เหล่านี้เป็นเพียงเทคนิคเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง เราสามารถนำมาใช้ผสมผสานกันได้นะครับ แต่ในที่สุดแล้ว เทคนิคนี้ไม่สามารถนำเราไป สู่ ทางเฉพาะตัวของเราได้ ท้ายที่สุด ผมคิดว่าไม่มีวิธีไหนเลยครับนอกจากตัวมันเอง เพราะฉะนั้นจิตสำนึกที่มาถึงวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือช่วงชีวิตหนึ่งซึ่ง อาจจะตื่นถึงกลางดึก หรือด้วยความรู้สึกที่ว่า พอกันทีสำหรับการซัดสายไปลอกแบบผู้อื่น นี่ไม่ใช่สิ่งที่ยโสโอหังนะครับแต่ผมรู้สึกเป็นความจริงแท้ทีเดียวว่า กรณีพระเจ้า ถ้าว่าเจ้าชายสิทธัตถะหรือเป็นนักบวชสักยมุนีแล้วนะครับ ก่อนหน้าท่านมานั่งใต้ต้นมะสีมหาโพธิ์นะครับ ถ้าท่านยังลอกแบบคนอื่นยังจำความรู้เป็นอย่างนั้นท่านจะไม่ได้เป็นพระเจ้าครับ โดยเหตุนั้นท่านบอกท่านรู้เองจริงๆไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อน ถ้าสมมติเจ้าชายยังจำทฤษฎีเก่าๆที่ครูสอนไว้และนำมาขบนั่งคิดนั่งตีความอยู่นั่งแยกแยะอยู่ ผมเชื่อท่านจะไม่เข้าถึงความเป็นพุทธะ ต่อให้มีความเป็นพุทธะ รออยู่ก็ตาม เพราะความคิดมันบดบังหมด อุปมาที่ผมชอบมากๆนั่นหนึ่งก็คือ ตอนที่ท่านข้ามแม่น้ำเนรัญชราก่อนที่เข้าไปสู่ ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์นะครับ หลังจากฉันข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาแล้ว เนื่องจากฐานะของท่านเป็นนักบวชไม่สมควรที่เก็บภาชนะทองไว้ ท่านก็ลอยถาดตอนนี้เรียกว่า ลอยถาดเสี่ยงบารมี พระคัมภีร์ซึ่งบันทึกเป็นเชิงวรรณกรรมบันทึกไว้เช่นนั้นนะครับ แล้วปรากฏว่าถาดลอยทวนกระแสน้ำซึ่งเป็น ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และจมดิ่งสู่นาคพิภพ พญานาคราช สะดุ้งตื่นแล้วรำพึงว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ช่างมาตรัสรู้เร็วเหลือเกิน สิ่งนี้เป็นปริศนาธรรมที่ล้ำลึกครับ บาดาลคืออะไร โลกใต้พิภพที่อยู่ของนาคราช พญานาคราชนั้น ตามผมเข้าใจนะครับต้องอนุญาตให้ผมตีความ เป็นนาคปรัชญาครับคือเป็นปรีชาญาณที่ล้ำลึกลึกซึ้งถึงบาดาลเลยครับ นั้นวันที่พระเจ้าเห็นนิมิตอันนี้โดยความจริงนั้นไม่มีใครรู้นะ อาจเป็นน้ำวนก็ได้หรืออะไรก็ได้มันทำให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆแต่สิ่งที่ปรากฏกับ ตัวเจ้าชายนั้นสำคัญมาก เหมือนกับว่านกตกลงมาจาก ยอดไม้ นั่นก็เรื่องของนกแต่ว่าสำหรับผู้ดูที่เชื่อโชคลางเป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่ง ฉันใดก็ฉันนั้นครับ เจ้าชายในฐานะเป็นนักบวชเห็นปรากฏการณ์นี้อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ตาเห็น เป็นไปได้ที่ท่านจะเห็นว่า ตลอดเวลา6 ปีที่แล้วมาที่ท่านแสวงหาธรรมะนะ ท่านเข้าไปในกระแสธารของอารมณ์ตลอดเวลา6 ปีของความผิดพลาดก็คือท่านเข้าไปในอารมณ์เรื่อยๆอารมณ์หมายถึงความคิดนะครับ แล้วพอเห็นนิมิตอันนี้ครับท่านนึกออกว่า6 ปีท่านเสียเวลานี่เพราะอะไร ดังนั้น มติใหม่ก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในนั้นนะครับ ต่อวิธีทางว่าต้องทวนกระแส เปรียบเสมือนทวนต้นไปสู่ต้นธาร เพื่อจะจมลงสู่บาดาลของภูมิปัญญา คือปัญญาก่อนหน้าที่ความคิดจะเกิด นี่คือความลี้ลับในตัวมนุษย์ครับ เราไม่เคยรู้ฐานะ ก่อนหน้าความคิดจะเกิด เราไม่เคยรู้จักภาวะก่อนเกิด ภาวะก่อนเกิดคืออะไรเราลืมสนิทเลยครับเรานึกไม่ออกเลย เหมือนกับเรานั่งนึกย้อนอดีตไปว่าเราอายุ6 ขวบเราคิดอะไรเนาะเราเริ่มลางเลือนแล้วนะ5 ขวบคิดอะไรเนาะ2 ขวบ มืดมืด8 ทิศเลยครับ พูดถึงภาวะก่อนเกิด ก่อนเกิดเรื่องนะครับคืออะไรสมมติว่าเราใช้ ภาวะก่อนเกิดเรื่องในความหมายธรรมดาก่อนถูกรถชนก็คือภาวะที่ยังไม่ถูกรถชนครับ คือภาวะที่ปกติดีอยู่ พอหลังถูกรถชนแล้วมันเป็นภาวะใหม่เรามีความจำใหม่ แล้วเราก็ดิ้นรนที่พ้นจากภาวะใหม่ด้วยนะ ดังนั้นไหวพริบปฏิภาณนี้เกิดขึ้นกับนักบวชที่ชื่อโคตมะพุทธะที่ต่อมาเป็นพระพุทธเจ้าของเรานะครับ ท่านเอะใจขึ้นมาว่า6 ปีที่แล้วมาเนี่ย ท่านตามกระแสอารมณ์มาตลอดไปเข้าฌานไปทำทรมานตนก็ตามความคิดตลอดความคิดบอกให้ทำอะไรก็ทำตามมาตลอด แต่มาคราวนั้นเองครับท่านเฉลียวใจ ดังนั้นเองนะครับ เมื่อข้ามลำธารนี้แล้วเมื่อมานั่งบนฟ่อนหญ้าคานะครับที่จริงไม่ใช่หญ้าคาครับหญ้าคามันคัน เป็นพืชกกน้ำชนิดหนึ่งจะมากกว่านะเพราะมันนุ่มนวลดี พอนั่งฟ่อนหญ้าแล้ววัฒนธรรมแห่งสติปัฏฐานก็เริ่มขึ้น ก่อนหน้านั้นท่านปฏิบัติผิดๆถูกๆเรื่อยๆนะครับ แต่มาถึงวาระนั้นเองครับที่ว่าท่านเริ่มระดมความรู้สึกตัวที่จะ ทวนกระแส วัฒนธรรมชาวพุทธนั้น ควรจะกำหนดจดจำคือวัฒนธรรมทวนกระแส ทวนกระแสอารมณ์ คำทวนกระแสไม่ใช่ต้านกระแสนะครับ เหมือนกระแสน้ำไหลมานี่คำทวนกระแสแปลว่าขึ้นเหนือกระแส แล้วก็ว่ายเข้าฝั่ง หรือเช่นเดียวกับเรือที่จมน้ำ เราก็อาศัยน้ำนั่นเองก็กู้เรือแล้วก็แล่นไปบนผิวเรือ ไม่ใช่ไปต้านน้ำเข้าไม่เอาเรือไปขวางน้ำเข้า วัฒนธรรมทวนกระแสก็เกิดขึ้นครับ นี่คำถามมันเกิดขึ้นว่า ทวนความคิดทำอย่างไร เพราะเนื้อตัวของเราทั้งหมด ภูมิหลังทั้งหมดอนาคตทั้งหมด ปัจจุบันทั้งหมดของเราขึ้นกับความคิดหมดแล้ว ตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อตื่นนอน เราลืมตาตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะคิดซะก่อนหน้าเราจะลืมตาตื่นสิ ตื่นขึ้นมานี่เราเรียบร้อยแล้วครับถูกความคิดครอบงำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทำงานไป ทะเลาะกับหัวหน้าไปทำโน้นทำนี้กลับมาเย็นก็เหนื่อยเมื่อยล้ามาทะเลาะกับลูก ตลอดเวลาเราอยู่ในความคิด ผู้คนที่เดินอยู่ที่ริมถนนนะครับหรือที่นั่งที่ป้ายรถเมล์ หรือในเครื่องบินหรือในเรือ เดินทางไปต่างประเทศหรือลงมาในอุโมงค์ลึกๆ เขาไม่ได้ไปเฉพาะเรื่องกับร่างกายนะครับ โลกทั้งหมดไปกับเขา ผ่านทางความคิด ความทรงจำ คนที่นั่งในริมถนนที่ป้ายรถเมล์นั้นเขาไม่ได้นั่งเปล่านะครับ หรือแม้แต่เราเองนะครับ เขานั่งอยู่กับความคิดโดยไม่รู้ตัวครับ ความคิดก็ทำหน้าที่อยู่ตลอด10 นาทีของห้วงเวลาก็คือ10 นาทีของความคิด โลก ที่สัมผัสโดยตรงได้เช่นความเย็นของโต๊ะที่เราสัมผัส หรือดวงตาที่เห็นรูปแล้วมีความเย็นๆในเปลือกตา ถูกละลืมหมดสิ้นเลยครับ เนื้อตัวที่เป็นแหล่งสัมผัสบริสุทธิ์เราทิ้งคุณค่าเหล่านี้หมดเลยครับ เราไป พัวพันอยู่กับฉันจะได้อะไรบ้าง ฉันควรจะมีอะไร เราไปพัวพันกับกระแสความคิดดังนั้นเอง กงล้อความคิด คือกงล้อแห่งกาลเวลาก็หมุนไป ดึงแข้งดึงขาบดขยี้เราเรากลายผงฝุ่นในกงล้อนี้ แต่ถึงแม้เราจะรู้เช่นนี้แล้วก็ตามครับ เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรยังจะหลุดจากกงล้อนี้ได้ ข้อนี้เองครับโดยปราศจากคำแนะนำของพระพุทธเจ้าแล้วสัตว์โลกย่อมยากที่เอาตัวรอด นี่เป็นข้อความในพระไตรปิฎก มนุษย์ไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้นะยากที่เอาตัวรอดเพราะล้วนแล้วจะตกเป็นเหยื่อของความคิด เพราะความคิดเป็นเรื่องมันสร้างสรรค์ขึ้นเองนะครับ สังเกตดูครูที่ไม่เคยตีนักเรียนหรือพ่อแม่ที่ไม่เคยเฆี่ยนลูกเลย ได้เฆี่ยนสักทียังไม่หยุดเลยครับ เพราะพอความคิดใหม่เกิดขึ้นมันปรุงแต่งมันจะย้ำอยู่ย้ำอยู่แค่นั้นพอได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะได้ผลเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม มันก็จะซ้ำซากซ้ำซากอย่างนั้น แม้เราจะรู้เช่นนี้แล้วนะครับเราจะทำไงดี เสียงโอดครวญอันนี้ครับ เสียงร่ำร้องอันนี้ดังระงมชมพูทวีป ในสมัยพุทธกาล ผู้คนเราวิ่งวนสารวนหาพุ่มไม้ป่าเขาลุกเทวดาเป็นที่พึ่ง คาดหวังว่าทุกข์ทรมานตนแล้วเทวดาจะช่วยพระเจ้าจะเอื้ออำนวยสุขให้ อ้อนวอน สรณะเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ไม่เกษม เป็นที่พึ่งชั่วครู่ชั่วยามครับ แม้แต่การเข้าฌานสมาบัติแน่วนิ่งดื่มด่ำอยู่กับความสุข ที่เสกสร้างขึ้น ที่ปรุงแต่งขึ้นที่กำกับควบคุมกดทับไว้ ก็ไม่ใช่ที่พึ่งถาวรครับ พอไม่ได้ทำอันนั้นพอรื้อถอนการกระทำอันนั้น ปรากฏว่าความทุกข์ลำบากความขัดแย้งความ ไม่สบายกายไม่สบายใจก็เกิดขึ้น ในบรรดาคำสวดมนต์ และที่พระเจ้าสอนนะครับ มีประโยคหนึ่งที่ สำหรับความรู้สึกส่วนตัวของผม รู้สึกซาบซึ้งตรึงใจมากๆครับ ที่จริงคำสอนพระเจ้าทุกบททุกบาท ทุกประโยคล้วนแล้วแต่ชวนซาบซึ้งตรึงใจเพราะเป็นคำที่พูดจากหัวใจของท่านผู้รู้ แต่มีบางประโยคสำหรับบางจริตที่จะรู้สึกได้มากนะครับ เช่นคำพูดที่ว่า ประสบสิ่งไม่รักเป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นเป็นทุกข์ เป็นคำพูดดาดสามัญนะ แต่ว่าเป็นคำพูดที่ท่านพูดกับทุกชีวิตเลยครับและทุกยุคทุกสมัยเลยครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยพูดภาษาไทยหรือฝรั่งพูดภาษาอังกฤษ พูดภาษากรีกเป็นเพศหญิงเพศชายแม้แต่เด็กเล็กๆถ้าเขาฟังออกเขาจะรู้ทันทีคำพูดนี้จริง และพูดเจาะจงถึงตัวเขาด้วยสภาวะในตัวเขาด้วย พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ เด็กๆถูกแย่งตุ๊กตา ร้องไห้นะครับเจ็บปวด ถูกทำลายของรัก ประสบสิ่งไม่รักเจอกับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาก็อึดอัดขัดเคือง ความรู้สึกนี้เล่นกับเราอยู่ตลอดในที่ทำงานที่บ้าน แม้ในวัดในโบสถ์ ในหมู่พระสงฆ์ นั้นคำพูดนี้เป็นคำพูดสากลมวลชีวิตครับ ไม่ว่าชีวิตในดาวดวงอื่น ในปัจจุบันในอดีตและในอนาคตคำพูดนี้จริงตลอดเวลา ซึ่งน่าอัศจรรย์จริงนะครับคำพูดง่ายๆพื้นๆ แต่ได้สะท้อนความจริงของชีวิตออกมา แล้วท่านก็พูดต่อว่า โดยย่อแล้วที่ทุกข์เพราะขันธ์ห้าถูกยึดถือ ถูกครอบครองเป็นเจ้าของ ดังนั้นการภาวนานั้นในแง่หนึ่งคือความกล้าหาญที่จะเสียสละ มันง่ายมากถ้าเรามีเงินเยอะที่จะเสียสละเงินให้ขอทาน แต่มันยากมากที่จะเสียสละความตระหนี่ซึ่งไม่ใช่เงิน เป็นอาการอะไรบางสิ่งเช่นเสียสละความถือดีถือตัว ดังนั้นคนที่เสียสละนี้มันเป็นคนอีกประเภทหนึ่งนะครับ คนบางคนมีเงินเยอะๆก็สามารถโยนก้อนเงินให้เศษเงินให้คนอื่น มีความสุขได้โดยตัวเองไม่ต้องแยแสฝากคนใช้ไปให้ก็ยังได้ แต่การเสียสละที่แท้จริงไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ การเสียสละ ความตระหนี่นั้นก็คือ เป็นเรื่องข้างในที่แคบ มีเรื่องเล่าที่น่าสนุกอีกเรื่องหนึ่งเมื่อสมัยมหาตมะคานธีกำลังเคลื่อนไหวเพื่อปลดแอกอินเดียออกจากอังกฤษ ท่านต้องการรวบรวมทุนกองทุนเพื่อมาใช้ในการเคลื่อนไหว แล้วท่านขอร้องให้ทุกคนเสียสละ เงินคนละเล็กคนละน้อย ตามศรัทธา หรือทรัพย์สมบัติแก้วแหวนตุ้มหูสร้อยคอ ในเรื่องเล่าว่ามีสตรีสองนาง มาหาท่านเพื่อจะสละบริจาคเงินสมทบ ทันทีก็พูดถึงอุดมการณ์ของการปลดแอกประเทศชาติให้ฟัง สตรีนางแรกก็ร้องไห้ด้วยความรักชาติ ถอดสร้อยถอดแหวนถอดตุ้มหูสร้อยที่จมูกที่หูเอาออกหมดเพื่อบริจาคสมทบเพื่อช่วยต่อสู้ สตรีคนที่สองนั้นก็ถอดหมดเหมือนกันแต่เหลือล็อกเก็ตไว้อันหนึ่งเอามือกำแน่น ว่ากันว่าทันทีท่านเอะใจว่าเขาน่าจะถอดด้วย แต่สตรีนางที่สองนั้นไม่ยอมถอด ไปถามแล้วก็รู้ว่า แฟนนะครับผู้รักบอกว่าถ้าวันไหนไม่อยู่บนคอเมื่อไหร่ก็เลิกกันทันที เขาลังเลระหว่างผู้รักกับประเทศชาติ เมื่อมหาตมะคานธีรู้เช่นนี้แล้วก็พูดหนักเลยครับพูดได้สละหนักเลย จนนางร้องไห้โฮมาแล้วก็ถอดยื่นให้ว่าเลิกก็เลิกกันเพื่อประเทศชาติ มหาตมะคานธีรับ ล็อกเก็ตนั้นไว้แล้วก็คืนให้ครับ ว่าสิ่งที่เธอสละนั้นได้สละแล้วสิ่งนี้เรื่องเล็กน้อยเอาคืนไปเถอะ นี่เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับในการเสียสละ โดยแท้จริงสำหรับคนที่มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ มีความรู้สึกตัวได้ต่อเนื่องแนบแน่นดีแล้ว การสละอารมณ์ร้ายกลับเป็นสิ่งที่เป็นความสุข เช่นความริษยาเกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์แล้วเนี่ยคงไม่มีใครกล้าพูดว่าริษยานี่เป็นสุข ได้อิจฉาคนอื่นแล้วมันดีคงไม่มีใครคิดแน่ผมเชื่อว่าความริษยานั้นเจ็บปวดเหมือนลูกศรเหมือนยาพิษทีเดียวครับมัน ปรากฏขึ้นในจิตใจแล้วมันกัดกร่อน เหมือนที่เราได้ยินกันบ่อยว่า สนิมเกิดเป็นเนื้อในเหล็กกัดเหล็กให้ผุกร่อนเอง สำหรับสติปัญญานะครับที่ฝึกปรือมาดีแล้ว เหมือนที่ผมเอ่ยแต่ต้นมือว่า เมื่อคุ้นเคยกับสภาพไร้โทสะไร้โมหะไร้ราคะดีแล้ว พอสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามามันจะไม่เอาเองครับ มันไม่ใช่การเสียสละแบบที่ต้องกล้าหาญทางจริยธรรมอย่างลึกซึ้งไม่ใช่อย่างนั้นครับ เปรียบเหมือนเอามือด้านนี้ไปจับแก้วต่อให้มีความอยากจับมันก็จับไม่ติดครับ แต่ถ้าด้านนี้ติดครับ เพราะเราชอบ แล้วเราก็สนิทสนม อาจารย์โบราณก็เปรียบว่า ระหว่างมนุษย์จิตใจของมนุษย์กับกิเลสนั้น เหมือนเด็กน้อยกับมารดาคือหิวน้ำนม ดังนั้นต้องดื่มน้ำนมของกิเลสตลอดเวลาจึงจะสุขสำราญ และความสุขที่เกิดจากเสียสละ ดูจะเป็นวิถีของอริยะ เป็นวิถีที่ คนทั่วไปอาจจะหมิ่นแคลง หรือคิดว่าเป็นเรื่องที่ ชวนสงสัยว่าเราจะถูกหลอกลวงหรือเปล่า แต่แท้ที่จริงนั้นการเสียสละนี้นั้นเป็นกำลัง เพิ่มพูนพลานามัยให้จิตใจนะครับเมื่อได้เสียสละหนหนึ่งมันจะเกิดพลังใจอย่างมากมายทีเดียวครับ อย่างมหาตมะคานธีที่เล่าแล้วไม่ใช่ว่าท่านเกิดมาเป็นนักบุญแต่กำเนิดจริงๆท่านก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันครับ ตอนไปเรียนอังกฤษมันเล่าว่า ทำตัวเป็นผู้ดีด้วยซ้ำไปผู้ดีอังกฤษด้วยซ้ำไป เต้นระบำรำฟ้อนแบบฝรั่งไปเรียนไวโอลินไปเข้าสมาคมชั้นสูง แต่แล้วสำนึกค่อยๆหมุนเข้าสู่ ความแท้จริงของชีวิตอะไรเสแสร้งอะไรจริงกว่า ระหว่างกิเลสตัณหากับความไร้กิเลสตัณหาอันไหนจริงกว่า อันไหนยั่งยืนกว่าอันไหนให้ความสุขสำราญหรือรื่นเริงกว่า ดังนั้นความสุขที่เกิดจากการบำบัดนั้นว่าให้ถูกแล้วมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆจะพบว่า ความสุขเช่นนั้นเจือด้วยความเร่าร้อน ด้วยความแหนหวงด้วยความริษยา ด้วยความมันครอบครอง เป็นความสุขเนื่องจากการได้แผ่อำนาจของตัวเองลงไปในทรัพย์สินสิ่งของสตรีบุรุษข้าวของลูกเมีย คือเป็นการแผ่ขยายของ อัตตา ดังนั้นเองการปฏิบัติ ที่ใช้ความคิดสำหรับละกิเลสตัณหานั้น ไร้ประสิทธิผลครับ มันเต็มไปด้วยประสิทธิภาพเมื่อเรานึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของเรา เรานั่นแหละ กำลังเรียนรู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ด้วยเหตุนั้นความรู้ที่เติบโตจากการใช้ความคิดนั้นเป็นอย่างหนึ่ง เสมือนกับว่าน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งที่ใดก็มีผึ้งและมีเหล็กในของผึ้งที่นั่น ส่วนความรู้ที่เกิดจากสัมผัสบริสุทธิ์นะครับ เป็นความรู้ที่ไม่อยู่ในหน่วยของความทรงจำไม่ใช่สิ่งที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์และสะสมให้เป็นคลังของความทรงจำในอดีต คนที่สร้างตัวสร้างฐานะมีความรู้มาก จิตสำนึกก็เข้าครอบครองความรู้นั้นครอบครองข้อรู้นั้นแล้วเขารู้สึกว่าฉันเป็นคนมีความรู้มาก ฉันสูงสักกว่าคุณซึ่งมีความรู้น้อยกว่าฉัน นั้นความรู้นั้นถูกอำนาจของ ความรู้สึกตัวที่ผิดๆครอบงำส่วนประสบการณ์ที่ ไม่มีการสั่งสมเช่นมีการมือสัมผัสพื้นเย็นๆนี้ หรือผมจะยกตัวอย่างนะครับขออภัยด้วยกิริยาที่มารยาทไม่เรียบร้อยด้วยนะครับ ผมจะทำเสียงอย่างนี้ครับ ที่เสียงมือที่ตบนี่มันจบทันทีเมื่อสัมผัสจบแต่มันยังก้องอยู่ในความจำของเรา เรารู้สึกยังเสียงแคบ นี่ขนาดเสียงธรรมดานะถ้าเป็นเสียงอ่อนหวานของผู้หญิงหรือผู้ชายที่ออดอ้อนอยู่นานมากครับ โดยตัวความจริงในตัวมันโดยตัวสภาวะของการกระทบสัมผัสนั้น พอเกิดมันก็ดับเลย แต่ที่มันอยู่นี่เพราะมีความจำรองรับอยู่ นี่ขนาดเสียงนะครับมีเสียงจะเรียกเอ็กโคก็ได้นะครับยังเหมือนกับดังก้องในเราว่าชัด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 เหมือนเราทวนมันอยู่นั้นนะเราทวนมันอยู่ แต่ถ้าเป็นคุณค่าสมมุติเช่นคำด่าของศัตรู หรือไม่ต้องถึงกระด่าเพียงแต่ศัตรูคู่เวรสบตาเท่านั้นนะครับ มันตามไปถึงบ้านเลยครับ มันทบทวนแล้วทบทวนอีกบทขยี้ตัวเองอยู่ ดังนั้นยุทธศาสตร์ที่ผมบอกว่าให้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ของตรรกะ คือคิดแยกแยะทรงจำอะไรนะ ย้ายมาอยู่กับตรรกะ มาอยู่กับสัมผัสบริสุทธิ์ ดังนั้นในมหาสติปัฏฐานสี่บอกว่าเธอนั้น เมื่อเหยียดแขนออกเธอรู้ชัด รู้เข้าก็รู้เธอนั้นไม่ยินดีในโลกทั้งผองนะ ดังนั้นความรู้สึกสัมผัสได้สถาปนาความรู้ชนิดหนึ่ง เป็นความรู้ชนิดที่ไม่มีการสั่งสมประสบการณ์ความจำ ไม่ต้องจำไว้ครับ เช่นเดียวกับประสบการณ์ในตัวของมันเอง ทุกๆคนมีหัวกะโหลกคนละหัวนะฮะ แต่เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่งนึกว่าเอ๊ะมันอยู่หรือมันไม่อยู่ มันไม่ได้อยู่ในความจำของเราเลยแต่มันอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งที่ผมชอบที่ยกตัวอย่างเรื่องเวลาหลับลึก เวลาหลับลึกนั้นคือช่วง ขณะที่ประหลาดและมหัศจรรย์ที่สุด ในชีวิตธรรมดาของเราท่านๆนะครับ เมื่อเราหลับลึกลงสู่สภาวะหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้ตาย ชีวิตยังเป็นอยู่ แต่เป็นอยู่ที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับเพราะไม่มีระยะทาง ไม่มีเวลา ไม่มีความต่อแยระหว่างความดีและความชั่วความถูกหรือความผิด แต่ทุกคืนเราลงไปสู่ระดับนี้นะ แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ แล้วดูเหมือนว่าเราอยู่รอดปลอดภัยมาได้ก็เพราะความหลับลึกนั่นเอง เชื่อว่าถ้าเรานอนไม่หลับสัก7 วัน เห็นทีชีวิตเราคงจะจบสิ้นแน่ครับ แค่นอนไม่หลับครึ่งคืนหรือคืนหนึ่งเราทุกข์ทรมานแสนสาหัสใช่หรือเปล่าครับ ดังนั้นแต่ผมไม่ได้แนะบอกว่าให้พวกเรากลับไปนอนหลับลึกกันเพื่อเป็นการภาวนาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมชี้ให้เห็นว่ามีสถานะพิเศษอันหนึ่ง ซึ่งเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งในความลี้ลับของชีวิต ที่ผมเอ่ยถึงเรื่องความตายนะครับ คนที่ชอบคิดเรื่องความตายหรือความแก่ชรา ก็มักจะมีความถดถอย แทนที่จะชุ่มชื่นขึ้นเมื่อคิดว่าตัวเองแก่เฒ่า กลับท้อแท้และความหวาดกลัวชนิดหนึ่งปรากฏขึ้น เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บเร้ารุมขึ้น ลูกหลานไม่เหลียวแล พละกำลังที่เคยมีก็ถดถอยรูปโฉมนมพรรณที่เคยดึงดูดยวนใจเพศตรงข้าม เริ่มเสื่อมทราม ดังนั้นความคิด ในทางศาสนาในทางปลง แทนที่จะช่วยชุ่มชื่นกลับซ้ำเติมด้วยซ้ำไป ข้อนี้ผมไม่ได้บอกว่า มรณสตินั้นเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ผมกำลังชี้แจงว่าเรามักจะเจริญมรณสติผิดๆซึ่งทำให้เกิดความหวาดกลัวและถดถอยหนัก แท้ที่จริงนั้นเมื่อเราคิดถึงความตายนั้น เราควรคิดว่าไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไม่ใช่เฉพาะตัวเราครับต่อเป็นเทวดาเป็น ท้าวพญามหากษัตริย์แม้แต่พระเจ้าก็ตายครับ พอคิดอย่างนี้มันจะไม่กลัวมันจะ รับรู้สิ่งเป็นสาธารณะต่อทุกชีวิตขึ้นมาชีวิตมันแผ่ขยายกว้างแต่ที่จะคิดว่าเอ๊ะฉันจะตายเมื่อไหร่ โลกกำลังเล่นงานฉันหนักขึ้นทุกทีนะความคิดแบบนี้มันไปรวบยอดอยู่ที่ความเห็นแก่ตัวครับ แล้วปัญหาที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์เราคือ เรามักจะ พัวพันกับความคิดเรื่องตัวเรามากเกินไปเป็นห่วงตัวเองมากเกินไป แต่พอนึกขึ้นได้ว่าสิ่งนี้เป็นสาธารณะกับคนตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตไม่มีใครเลยที่ไม่ตาย จิตใจเราจะโล่งขึ้น อีกประการหนึ่งนั้นนะครับ เราพิจารณาความตายนั้น เราควรจะใช้ความตายให้เป็นประโยชน์แทนที่จะมันเป็นโทษ หรือโดยเฉพาะความแก่ชรานะครับคนที่อายุมากๆก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตรงที่ว่า แทนที่เห็นความแก่ชราเป็นความ เหนื่อยล้า ถดถอย ถ้าเราคิดอย่างนี้จะเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับคิดว่า เราควรจะเริ่มชีวิตใหม่สักที แทนที่เราจะเริ่มมีชีวิตอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ตรรกะ คือคิดนึกคิดนึกมาหลายสิบปีแล้วเนี่ย เราเริ่มใช้ชีวิตแบบสัมผัสบริสุทธิ์สักทีดีไหม พอคิดได้เท่านี้จิตใจมันเป็นเด็กขึ้นมาครับเพราะมันเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่เช่นยกมือ กระพริบตาหรือหายใจเข้าหายใจออกเป็นบทเรียนแรกเริ่มซึ่งครั้งหนึ่งเราเคยเรียนตอนเด็กๆแม่ให้เราเดินเล่นเดินต่อแตะต่อแตะ เดี๋ยวนี้เราแก่แล้วครับ คิดว่าพอทีสำหรับเรื่องโลก ดังนั้นเราเริ่มชีวิตจริงๆสักทีจิตใจมันจะกระชุ่มกระชวยขึ้นทันทีครับแทนที่จะท้อแท้และถดถอย จริงปัญหาระหว่างชาวพุทธไม่ว่าเป็นมหายานหรือหินยาน ไม่ใช่แค่ปัญหาด้านทฤษฎี ด้านทฤษฎีมีการศึกษามาอย่างกว้างขวาง ต่ออนิจจังทุกขังอนัตตาต่อเรื่องสุญญตาต่อเรื่องอิทัปปัจจยา เหมือนอย่างนี้ตั้งมหาลัยสถาบันนโรปะศึกษาอย่างลึกซึ้งระหว่างพุทธศาสนาและวิชาฟิสิกส์สมัยใหม่ด้วยนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงของชาวพุทธต่อทฤษฎีบท หรือที่เรียกกันว่าปริยัติธรรม แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่าทำไงจึงจะเข้าถึงมันจริงๆนั่น มันไม่ใช่ว่าทำไงจึงจะรู้อะไรกว้างๆมากๆโดยไม่ต้องเข้าถึง ปัญหาของชาวพุทธจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วถ้าเราดูในเรื่องราวธรรมบทหรือตัวอย่างครั้งอดีตสมัยพุทธกาลนะครับ คนส่วนใหญ่มันไม่รู้หนังสือครับ บางคนแก่เฒ่าได้ยินพระวจนะพระเจ้าประโยคเดียวก็เข้าถึง เมื่อถูกเล่าสืบทอดกันมาจดจานมาเป็นหนังสือตำรับตำราแล้ว คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เชื่อก็ได้ครับ เด็กเล็กๆอายุ12 ขวบเข้าถึงได้ สามเณรของพระสารีบุตรอายุ13 ปีเป็นอรหันต์